สวัสดีครับ อยู่ช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่ ร้านขายรถบรรทุกนะครับ นี่ก็มาชม หลังจากที่คลิปที่แล้วพามาชมคันนี้ฮะกิก้านะครับ นี่มาเจอ เอส เจ็ดร้อย แหละคันมากทุกคน นี่พาไปดูเนาะ เยอะเลย เท่าที่เห็นนี่ก็ เอส เจ็ดร้อย ประมาณ ห้าคันนะครับ นี่หัวเขียว โน่น คันส้มอีกคันหนึ่ง ห้าคันเลย คันนี้นี่ดู ดูงามสุดนะ แต่ว่าคันนี้เป็นช่วงล่างแปดน็อตนะครับทุกคน ก็จะเป็น Hino เอส เจ็ดร้อย นะครับ ถ้าในญี่ปุ่นก็คือเป็นโปรเฟียเจ็ดร้อย อันนี้ก็ถ้าที่ดูก็จะเป็น โฉมไหนขอดูก่อน อ๋ออันนี้ยังไม่ใช่โฉม ใหม่ อันนี้หัวเดิมมาเป็นหัวสีขาว รถบรรทุกญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดว่าอย่างนี้เขาเอามาขายเนี่ยคือเขาต้องตัดเป็นชิ้นส่วนมานะครับ แยกคัสซีมาแยก แยกแพท้ายมาแยกเครื่องแยกหัวอ่ะไม่ใช่ดิเครื่องครอบหัวเออส่วนใหญ่จะมางี้ แยกโครงแยกคานหน้าอะไรมางี้มาฮะ แล้วก็เอามาประกอบในบ้านเรา เพราะว่าไม่สามารถที่จะเอามาทั้งคันได้นะครับ เนื่องจากใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาครับ เขาต้องใส่ตู้มา คันนี้นะฮะสำหรับ ลำนี้คัสซีลำเนี้ยก็จะเป็นช่วงล่างแปดน็อต แปดน็อตถุงลมนะครับ แล้วก็จะเป็น ระบบขับเคลื่อนหกคูณสี่ เรียกภาษาบ้านๆ ภาษาง่ายก็คือสองเพลา สิบล้อสองเพลาช่วงล่างถุงลมนะครับ สองเพลานะครับ คัสซีก็เก็บเลี่ยมๆเลย ประมาณนี้ช่วงยาวมากทุกคน เบรกแห้งนะครับ Full Air Brake System ช่วงล่างถุงลมเขาก็จะมี ถุงลมและควบคู่กับโช้ค โช้คหน้าโช้คหลังโช้คสี่ต้น โช้คสี่ต้นแล้วก็ถุงลมแปดใบนะครับแปดใบรวมทั้งแพเลยเนี่ย แปดใบขับสองเพลา อันนี้มันคือทางอะไรเนี่ย สงสัยเหมือนกัน ถังลมนะครับ ถังมีเนียมมาเลยเนี่ย คัสซีอ๋อคัสซีเขาจะแบบนี้เนาะ คัสซีเขาจะหน้าเขาจะบานๆออกหน่อย ขอชมเครื่องสิ เครื่อง อี สิบสาม ซี ป่ะ ใช่แล้วเครื่อง อี สิบสาม ซี นะครับมากับบล็อกใหญ่เลย รหัส อี สิบสาม ซี เครื่องตัวท็อปของ Hino บันไดสามขั้นนะครับ ดูบนกัน โอ้โหคันนี้ก็ ภายในก็ตัดภาพไปฮะ เดินหน้าเจ็ดเกียร์นะฮะเดินหน้าเจ็ด speed เกียร์ธรรมดาครับ ระบบช่วยเบรกก็จะมี retarder นะครับ แบบไฟฟ้างี้ คันนี้ก็จะเป็นช่วงสั้นหน่อย คันนี้ก็ น่าจะเหมาะกับการทำ dump นะครับช่วงดูช่วงแล้วน่าจะเหมาะกับการทำ dump แต่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนเพลาเดียว ยังไงก็ยกแพได้นะฮะ เปลี่ยนแพเป็นสองเพลาเลย คันนี้ก็เพลาเดียว อันนี้ก็เหมาะกับการทำรถล่องหน่อย นี่อีกคันครับผมนี่ฮะ หัวลากหกล้อครับ หกล้อเครื่องแรง หกล้อก็จริงแต่ว่าจะเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี เครื่องใหญ่เหมือนกันครับ หกล้อเครื่องแรงทุกคน เครื่อง Hino อี สิบสาม ซี ครับเป็นเครื่องบล็อกใหญ่สุดของ Hino นะครับ ก็จะเป็นโฉมปัจจุบันเนี่ยโฉมปัจจุบันก็จะมีแค่ อี สิบสาม ซี นะฮะจะเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี แล้วก็ A เอ ศูนย์ เก้า ซี ซึ่ง เอ ศูนย์ เก้า ซี เนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะพัฒนามาแทน พี สิบเอ็ด นะครับ พี เอส ซี ก็แรงม้าจะประมาณ สามสิบหก อัพเลยนะ ซึ่งมีการ พ่วง twin turbo นะครับ ไม่ใช่สิ สามสี่สี่ up เออ ก็ เอ โอ เก้า เนี่ยรู้สึกว่าจะมียัน สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งมีการพ่วงเทอร์โบคู่เทอร์โบสอง stage นะฮะ มาตรฐานไอเสียยูโรห้านะครับ ซึ่งคิดว่า เขาน่าจะเริ่มพัฒนามาตั้งแต่แรลลี่ดาการ์แล้ว ก็ถึงว่าทำไม ใช้ เอ โอ เก้า ในการแข่งแรลลี่อ๋อมีแผนพัฒนา ใช้แทนนี่เอง ก็ถึงว่า บล็อก เอ โอ เก้า นะครับก็ผ่านการแข่งแรลลี่มาแล้วแรลลี่ดาการที่หลายคน ได้ได้เห็นผ่านตากันบ้างอะไรบ้างนะที่ว่ารถแข่งแรลลี่ของฮีโน่อะนั่นแหละ ตอนนั้นก็รู้สึกว่า เอ โอ เก้า ตอนนั้นอะ จูนแรงม้ามาได้ประมาณเจ็ดร้อยกว่าเลยนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยห้า เจ็ดร้อยสามมั้งถ้าจำไม่ผิด เจ็ดร้อยหรือหกร้อยเนี่ยนะประมาณนั้นอะแต่จูนแรงม้าออกมาได้แบบเยอะมากทุกคนเยอะมากเลย แข่งแรลลี่นะฮะแข่งแรลลี่ก็ซึ่งต้องแบบ เอ่อเป็นรถที่ ต้องมีความทนทานนะเครื่องยนต์เครื่องยนต์ทนทาน ซึ่งแข่งในทะเลทรายอย่างเงี้ยใช้รอบสูงยาวความเร็วสูงนะครับ ถังลมนะฮะสามใบนะครับนี่ฮะถังลมสามใบถังลมมีเนียมหกล้อแปดน็อตนะฮะ โอ้ โอ้โห มาดูฝั่งซ้ายกัน ฝั่งซ้ายก็จะมีถังน้ำมัน AdBlue มีปะ AdBlue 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 อยู่นี้ปะ ไม่ใช่ หา AdBlue ไม่เจอ หรือว่าออกไปแล้วหรือว่าไม่มี เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ ชุดนี้ก็จะมาเกียร์ธรรมดาหมดเลย ยังไม่เจอออโต้เลยเนี่ย อันนี้ก็เกียร์ธรรมดาเจ็ด speed เหมือนกัน อ๋อ จี พี เอส มาละ โอ้อันนี้หัวสูงนะฮะ high roof นะครับทุกคน high roof นะฮะ เน้นพื้นที่ใช้สอยภายในหัวเก๋งที่เยอะนะฮะ แบบว่าคนที่ เอ่อที่ใช้เดินทางระหว่างภาคเดินทางยาวๆที่เดินที่ใช้ ที่นอนในรถบ่อยๆนะครับผมว่า high roof เนี่ยสามารถ ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยล่ะ นี่ ม่านนะฮะมีมุ้งมีม่านครบเลยเนาะ ในเวลาพอเวลาจอดนอนนะเปิดแอร์นะ ปิดม่านรอบๆคันเลยเนี่ย พื้นที่ส่วนตัวในรถเนี่ย โอ้ high roof นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เก็บของ เออ อันนี้ก็นวมแท้ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย นวมพวงมาลัยแท้ญี่ปุ่นเลยกระจกไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้าครับ แอร์อันนี้ก็ไม่ใช่แอร์ออโต้เนาะ อันนี้ไม่ใช่แอร์อัตโนมัตินะฮะเป็นระบบแอร์อัตตาหิอัตโนนาโถนะฮะ แอร์ปรับมือ ต่อมานะครับ นะนี่คันเล็กครับ อันนี้ก็จะมาในรุ่น Hino Ranger นะ Hino Ranger มากับยางเล็กครับผมหกน็อต น่าจะเป็นยาง เจ็ดจุดห้า นะครับ ยางแปดสองห้าเรียกง่ายๆแปดสองห้า เครื่องห้าสูบนะครับ เจ ศูนย์ เจ็ด อี หรือที่ส่วนใหญ่เขาเรียกกัน เจ โอ เจ็ด อี อะไรง่ายแต่ความจริงมันเลขเลขเลขศูนย์นะไม่ใช่ เจ โอ เหมือนจะเป็นเทอร์โบแปรผัน อืม ห้าสูบนะฮะห้าสูบของมันเร็ว ช่วงสั้นๆนะครับ ระบบเบรกฮะ ระบบเบรกก็จะเป็นเบรก Air Over Hydraulic เบรกจิฟฟี่นะเรียกง่ายๆก็คือเบรกเบรกลมเบรกจิฟฟี่นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ เอ บี เอส นะครับ Anti Brake System เป็นระบบที่ป้องกันล้อล็อกนะฮะสำหรับเบรกแบบมันเปียกอย่างเงี้ย นะ ตัวนี้ก็จะทำงานเซ็นเซอร์ตรงล้อทำงาน หลักการทำงานมันก็คือจับปล่อยจับปล่อยนะฮะ รับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ตรงล้ออีกที ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างล้อหลังโอ้นี่แหนบสไลด์นะคนนะ แหนบสไลด์เนี่ย แหนบบางๆเลยครับก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยการบรรทุกของบ้านเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าของเขาบรรทุกเบากว่าบ้านเรานะครับบ้านเราก็บรรทุกหนักเอาจริงเอาจริงกันละบ้านเราบรรทุกหนักบรรทุกโหดกว่าบ้านเขานะครับ อย่างสิบล้อบรรทุก กระบะดำบรรทุกเนี่ย ของบ้านเขาเนี่ยก็ไม่ได้แบบลูกใหญ่อะไรแบบบ้านเราเนาะ ลูกเล็กทีเดียวเอง แต่บ้านเราโหจัดเต็มเลย <laughs> นี่ คาซีนะครับคาซีบ้านเขาก็จะ ค่อนข้างจะ บางๆกันนะแต่ว่าเหล็กเขาดีกว่านะครับ เหล็กเขาดีกว่าบ้านเราคุณภาพเหล็กเขาดีกว่า ก็ถ้ามาบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็เห็นแบบเอามาดามบนดามล่างนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรง คาซีเขาบางจริงแต่ว่าของเขาเหนียวนะครับบอกเลย ภายในหัวเก่งนะฮะเป็นหัวแคปทุกคน นี่หัวแคปเลย โอ้ ไม่มีแบตนะฮะตอนนั้นไม่ได้ ก็เรียกตัวนี้เรียกง่ายว่าเป็นโฉมเมกานะฮะบางคนเรียกว่าเมกา เมกาซีรีส์อะไรว่าไปโอ้ พอมานั่งแล้วรู้สึกแข็งๆเลย <laughs> นั่งกีก้ามันนุ่มแท้ นี่ นี่ครับพื้นที่หลังหัวเก่งนะครับ หัวแคบๆนะ กระจกไฟฟ้ามีโชว์นอกนะครับ ตรงนั้นเป็นกระจกสำหรับมองจุดอับด้านซ้ายมือ เอ๊ะเมื่อกี้พาดูช่วงล่างของหกร้อยหกร้อยหกร้อยเนี่ย ช่วงล่างถุงลม อ่ะอีกคันหนึ่งครับนี่ฮะ คันนี้ก็จะมาในรูปแบบของสิบสองล้อนะ ถุงลมครับ แพหลังถุงลมเหมือนกัน ขับเคลื่อนเพลาเดียวครับระบบหกคูณหกคูณสองนะ ขับเคลื่อนเพลาเดียวนะฮะ ถุงลม เอ๊ะตัวนี้รู้สึกว่าจะพิเศษกว่าคันอื่นตัวนี้จะเป็นสิบน็อตนะครับ รู้สึกว่าคันนี้ถ้าเป็นฮีโน่แล้วจะเป็นสิบน็อตคันเดียวในร้านเลย ที่จอดโชว์นะครับ นี่ ให้มาเป็นดุมสิบน็อตเลยนะครับ เครื่อง Hino อี ยี่สิบสาม ซี เหมือนกัน big box ถังลมเบรกนะฮะชุดถังลมนะชุดถังลมก็จะมาทั้งหมดสี่ถัง ทั้งหมดสี่ถังเลย ช่วงก็ช่วงยาวมากครับต่อกระบะก็ประมาณ แปดเมตรกว่าๆได้ เสริมคานอาคารนะแล้วก็ ต่อกระบะวัวได้สบายมากเลยเนี่ย ลากลูกอีกแปลงเพลาท้ายนะฮะ แปลงแพ้หลังใส่แพ้หลังสองเพลา หรือเพลาเดียวก็ได้ แต่ดูช่วงครับช่วงเขายาวมากเลย นี่ไหม ยาวยาว ถุงลมนะครับผม ระบบ AdBlue ยังมีนะฮะ อันนี้ต้องเอาไป remap ตัดกันที remap ตัดการทำงานระบบ AdBlue นะ มากับยางเบอร์ สิบเอ็ด อาร์ นะครับ ยางใหญ่ๆเลย บันไดสามขั้น Hino เอส เจ็ดร้อย นี่นะ อยากรู้ไหมว่าแปลว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปล ถ้าอยากรู้นะครับนี่เลย Google Lens ครับ Google แปลภาษา วิธีการใช้ก็กดแปล กดแปลแล้วก็ ถ่ายไป อึ๊บ เช็ครอบรถอ๋อ อ๋ออันนี้มันบอกว่าปีกแสดงว่า อาจจะเป็นรถตู้ปีกนกนะครับ คนทั่วไป อันนี้ โอซาก้า ประเภทของยาพานะ คล้ายๆกับทะเบียนปะ นี่ยี่สิบตัน ของแท้แน่นอนครับเนี่ยฮะ เห็นราคาขายกันในเฟซนะครับของแท้นะติ๊กแค่ติ๊กเกอร์เนี้ยของแท้ญี่ปุ่นน่ะ แปดร้อยกว่าบาทนะครับตอนนี้ราคาเปลี่ยนแปลงไงไม่ทราบ แต่ที่เคยขายกันนะแปดร้อยกว่าบาท ติ๊กเกอร์ตัวเนี้ย อันนี้ราคากันหนึ่ง เซบุทรานสปอร์ตอ๋ออันนี้เป็นชื่อประกอบการนะครับ ชื่อประกอบการ โดยทั่วไป นี่ฮะอยากรู้อะไรนะครับ เจออย่างนี้อ่านไม่ออกหรอกครับ ถ้าเราไม่เรียนเนี่ย ไม่เรียนภาษาถ้าเราไม่เรียนภาษานี้นะ เราก็ใช้ Google Lens ถ่ายแล้วก็แปลเลย ดูข้างบนกันนะฮะ ข้างบน อันนี้ก็มาในรูปแบบกระจกไฟฟ้าเหมือนกัน โอ้เบาะลมโอ้อันนี้ก็ โอ้คันนี้ก็สวยนะคันนี้ คันนี้ก็สวยเลย แต่ที่มาอยู่ที่ร้านนี้นะก็จะเป็นเกียร์ ธรรมดาหมดเลยฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนนิยมเกียร์ธรรมดากันเนาะ อ๋อนี่ครับ เป็นตัวโฉมสุดท้ายนะฮะเป็นโฉมล่าสุดนะครับก่อน ก่อนจะแปลงเป็นเอ่อก่อนจะเปลี่ยน minor change เป็น New Profile นะครับนี่นะฮะหน้าปัดตัวใหม่นะครับผม เหมือนจะไม่มีแบต ใช่แล้วไม่มีแบตนะครับ อ๋อนี่ตัวล่าสุดตัวใหม่เลยสดดิกๆเลยนะครับ มาก็แบบสดเลย Eco Mode Power Mode นะฮะมีหมดนะครับผม นี่กลางตู้ปีกนกชัดเจนเมื่อก่อนเป็นตู้มาก่อนสิบล้อตู้นะครับ ร้านเฮียเจริญยนต์นะครับสนใจก็ติดต่ออ่าหรือว่าเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ร้านก็มีอีซูกิก้าอีกหนึ่งคันนะฮะนู่นฮะกิก้าไทยญี่ปุ่น กระจกไฟฟ้า สนใจสอบถามราคานะครับไม่ต้องเม้นมาทุกคน โทรถามเลยครับเบอร์โทรตรงตรงข้างอธิบายใต้คลิปเลยนะฮะ หรือว่าตรง Facebook ก็ได้นะฮะ แคปรูปไปแล้วก็ส่งทางแชท Facebook อ่าตามลิงก์ Facebook ที่ว่าผมให้ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะฮะก็ส่งแคปแล้วก็ถามเขาเลยว่าเอออะไรยังไงนะฮะ รถสวยหลายคันนะครับที่นี่ฮะ โอเคครับมานี้ครับผม ก็อย่าลืมชมคลิป กิก้าคันนั้นนะฮะ และเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ